สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 278 ถึงตอนที่ 279 ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาไอ้เสี่ยวเยี่ยนมันกำลังจะตายนะครับหรือมันกำลังจะพลาดพลั้งนะครับมันจะมีคนเข้ามาช่วยมันตลอดเวลาเลยนะครับเรียกได้ว่าดวงคนมันจะรอดอ่ะเนอะ แต่ในตอนนี้เรามาลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าครับว่าเสี่ยวเยี่ยนเราจะปรุงยาระดับสูงได้หรือเปล่านะครับ ถ้ายังไงก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกับสัประยุทธ์ทะลุฮาเลมของเรากันต่อเลยดีกว่านะครับ โอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับ ใคร donate เกิน100 บาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ
ฮ่า ฮ่าทำไมเสี่ยวเยี่ยนยังไม่ออกมาอีกเนี่ย ต้องให้รอนานถึงขนาดไหน8 วันแล้วนะ เป็นยังไงบ้างเนี่ย แนโนสดก็ใกล้จะปิดตัวลงแล้วด้วย ถ้าไม่ออกจะไม่ทันการแล้วนะ แต่เสี่ยวเยี่ยนไม่ได้บอกไว้ว่าห้ามผู้ใดรบกวน เพราะงั้นข้าขอไปดูเขาหน่อยก็แล้วกัน
แต่ถ้าหากเราไปรบกวนน้องชายเข้าแล้วล่ะก็จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหรอกน่าเขาไม่ว่าข้าหรอก
ไม่ใช่แบบนั้นแล้วพวกผลกระทบโอสถนั่นล่ะข้ากังวลว่ามันจะส่งผลให้ธาตุไฟแตกซ่านได้ นี่มันกลิ่นอายโอสถระดับ8หรือว่าเขาไม่ใช่ว่าน้องชายเสี่ยวเยี่ยนมีปัญหาแน่นะ
ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกน่าจะอยู่ในขั้นตอนฝึกฝนเพิ่มระดับเสียมากกว่า จะไปกลัวทำไมกันเจ้านั่นน่ะมันตายยากไม่มีทางตายง่ายๆหรอกป่านนี้น่าจะปรับห้วงพลังอยู่ละมั้ง
ในช่วงที่ข้าผสมแก่นโอสถพร้อมด้วยอัญมณีน้อยหน่าบริสุทธิ์นั้นส่งผลให้พลังวิญญาณปะทุขึ้นอย่างรุนแรงข้ารู้สึกได้เลยว่าพลังของมันกำลังดูดกลืนอย่างหนาแน่นคำว่าล้มเหลวไม่เคยมีอยู่ในพจนานุกรมของข้าหรอกนะ ทำสำเร็จแล้วเหรอ เออวิญญาณของมัน
โหวิญญาณหลุดออกมาแบบนี้แสดงว่าไม่สำเร็จสินะ
นี่เป็นถึงข้าเลยนะเฮ้ยเจ้าเด็กนี่เจ้านี่ดูถูกข้าใช่ไหมนั่น
เอ๊ะ
สู่ลิขิตอัตตชีวะหวนคืนกายหยาบ
อา
ทะลวงขั้นสู่ระดับ8นักปรุงโอสถพี่ส่งจ้านข้าขอทดลองพลังวิญญาณของข้าดูหน่อยนะฮ่าฮ่าได้เลยพลังวิญญาณนี้แถมไม่ต่างกับพลังลมปราณที่ปล่อยออกมาเลยกลับกันนี่มันบริสุทธิ์มากนะบ่งบอกได้เลยว่าแข็งแกร่งกว่าพลังวิญญาณทั่วไปเป็นอย่างมากฮ่าฮ่าพี่ส่งจ้านไม่เป็นอะไรนะฮ่าฮ่าน้องชายเสี่ยวเยี่ยนเจ้านี่แข็งแกร่งจริงๆถ้าหากว่าจุดพลังวิญญาณข้าต่ำแล้วล่ะก็ป่านนี้ข้าคงได้ไปสวรรค์แล้วล่ะมั้งข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะต้องทำสำเร็จ
อ่ะจริงสิผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วตั้งแต่ข้าปิดประตูฝึกฝนน่ะ8 วันได้แล้วล่ะไหนจะแดนโอสถเองก็ใกล้จะปิดแล้วด้วยถ้าหากเจ้าไม่ออกมาก็คงไม่ทันแล้วล่ะมั้งเช่นนั้นก็ดียังพอเหลือเวลาไม่กี่วันก่อนที่ด่านที่2จะปิดลงเห็นทีข้าต้องรีบหาเวลาเดินทางไปทางออกของประตูซะแล้วสิ
โอ้ยเจ้ากังวลไปทำไมเล่า มานี่มาข้าที่เป็นเจ้าแห่งภูเขาหากข้าอยากจะไปไหนข้าก็จะไปให้ข้าไปส่งเจ้าดีกว่าหน้าเผื่อเจ้าเจอกับโมกูอีกข้าจะได้ช่วยเหลือเจ้าได้
ณทางออกของแดนโอสถอิงเอ๋อนั่นเป็นเพราะว่าโมกูซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้ข้าเลยไม่มีทางเลือกจริงๆได้โปรดเจ้าเชื่อใจข้าเถอะข้าจะทิ้งเจ้าไปทำไมล่ะจริงไหมพ่อเถอะพี่ทรงข้าเข้าใจดีแล้วท่านแค่อยากปกป้องตัวเองท่านไม่ต้องมาอธิบายให้ข้าฟังหรอกนะ มู่กูเจ้ากล้าดียังไงถึงมานั่งอยู่ที่นี่หลังจากฆ่าผู้คนจำนวนมากไปขนาดนั้นกัน
อิงเอ๋อไปเถอะอย่าไปสร้างปัญหากับมันเลยเฮ้อแม่หนูน้อยจากตระกูลเฉาเจ้าไม่มาพร้อมกับเจ้าบัดซบเสี่ยวเยี่ยนกันเลย
หุบปากของเจ้าซะเสี่ยวเยี่ยนน่ะเป็นผู้มีพระคุณของข้า
ถ้าหากมันไม่ปรากฏตัวก็แสดงว่ามันตายแล้วหรอมั้งน่าเสียดายที่ข้าไม่ได้จัดการมันเองด้วยตัวเองเช่นนี้
มู่กูเจ้าหุบปากซะเมื่อใดที่ข้าแจ้งให้แก่ผู้อาวุโสเรื่องที่เจ้าสังหารคนไปมากมายเจ้าจะทำยังไง
เฮ้อแดนโอสถพลังงานต่ำต้อยข้าสามารถทำอะไรก็ได้เจ้าเองก็รู้กฎดีนี่
เจ้า อะลมแรงอะไรแบบนี้กันเฮ้ยนั่นมันอสูรเวหาที่ไม่มีใครสามารถควบคุมมันได้นี่ทำไมมันมาอยู่ที่นี่ได้หรือว่าในยามนี้มีผู้คนที่สามารถจับนกนี่ได้แล้วเป็นใครกันน่ะไม่รู้แฮะแต่ดูนั่นสิ
อะข้าไม่เห็นอะไรเลย
เจ้าหมีน้อยอย่าขยับสิเสื้อผ้าของเจ้าทับผมของข้าแล้วนะนกบ้าอะไรเนี่ยเร็วเป็นบ้าลมตีแสลงไปหมดเลยเสี่ยวเยี่ยนเจ้าเป็นอะไรไหมอะเฉาอิงต้องขอบคุณพี่ส่งจ้าและจื่อเยี่ยนนะไม่อย่างนั้นข้าคงไม่ได้มาถึงที่นี่ไวขนาดนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าโจรเฒ่ามู่กู
ฮะดูเหมือนว่าเจ้านี่จะโชคดีจริงๆนะออกมาได้ทันช่วงเวลาเก็บเกี่ยวเปลวเพลิง 3,000 พอดี
แน่นอนอยู่แล้วล่ะเจ้าน่ะชักจะพูดจาสามหาวเกินไปแล้วนะข้าจะจัดการมันเองปล่อยมันไปยังไงซะเปลวเพลิง3,000โชติช่วงก็แข็งแกร่งมากพอหากใช้พลังไปจัดการกับมู่กูเราจะไม่มีพลังมากพอที่จะสยบเปลวเพลิงนั้นได้เฮ้ยตานเฉินข้าไม่เห็นนางมาตลอดเส้นทางเลยนี่ดูเหมือนนางจะทำไมนางดูแตกต่างกว่าก่อนหน้านี้กันรอบๆตัวของนางนั้นมีแสงพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งปกคลุมไปหมดเลยข้าเข้าใจแล้วตานเฉินแม้ว่าจะดูอ่อนแอแต่นางมีจิตที่สามารถดูดซับความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณได้นางสามารถดูดกลืนพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งจากรอบๆตัวของนางให้ตายสินี่ถ้าหากข้าไม่รับรู้ตั้งแต่ตอนแรกคงปล่อยให้นางดูดกลืนไปง่ายๆแล้วนางนี่แหละคนที่แข็งแกร่งที่สุดในงานรวบรวมโอสถน่ากลัวจริงๆ
เอาล่ะเวลารอบสองได้หมดลงแล้ว
อะผู้อาวุโส1ใน8หอคอยโอสถ
ผู้ใดที่ทำภารกิจสำเร็จจงนำโอสถเหล่านั้นมาให้ข้าประเมินจากนั้นเจ้าก็สามารถออกจากแดนโอสถได้และไปสู่ด่านที่3
ไปกันเถอะ จือเยี่ยนข้าไปก่อนนะไว้เจอกันหลังงานรวบรวมโอสถเสร็จสิ้น อ่ะจริงสิรอก่อนข้าได้ใส่ของวัตถุดิบมากมายที่เจ้าหมีน้อยนั้นไม่เอาข้าใส่ไว้ในนี้เผื่อว่าเจ้าอาจจะได้ใช้มันในวันข้างหน้าได้
เอาไปเลยเอาไปเลยข้าจะรอฟังข่าวดีจากเจ้านะ
พี่ส่งขอบคุณท่านมากข้าจะทำให้ดีที่สุดเลย
ฮ่าฮ่าในที่สุดหลายวันมาก็ผ่านมาถึงรอบสุดท้ายกันเสียที รอบสุดท้ายที่ทุกคนต่างรอคอยก็มาได้เวลาเริ่มต้นแล้ว
แม่มดสาวแห่งตระกูลเฉาจงเจริญซ่งฉิงนายน้อยของพวกเราสู้เขา
ข้าขอเดิมพันกับฉินฮวาเลยนะ เจ้าเฒ่านั่นเก่งกาจมาก หากเจ้าวางเดิมพันข้าเองก็จะวางเดิมพันให้กับม้ามืดอย่างเสี่ยวเยี่ยนข้ารู้ว่ามันทำได้ ข้าขอพูดตรงๆเลยนะ นี่น่ะเหรอที่นั่งชั้นเลิศฮ่าฮ่าโทษทีโทษทีพอดีตระกูลเย่พลาดพลั้งถึง2 ปีก็เลย เฮ้ยเฮ้ยเจ้าไม่เห็นหรอว่าข้าเป็นระดับวีรชนอยากตายนักใช่ไหม
หยุดเถอะผู้อาวุโสเสี่ยวเยี่ยนจะออกมาแล้วนะ
นั่นยังไงล่ะ มาแล้วระดับ8นักปรุงโอสถชิงฮวา หือพลังลมปราณแบบนั้น ไม่คิดเลยนะว่าจะทลายไปอีกขั้นได้ในยามนี้ สมกับเป็นศิษย์ของเหยาเฉินจริงๆ รอบสุดท้ายไม่ได้มีกฎอะไร ไม่มีเวลาจำกัด ขอแค่พวกท่านปรุงโอสถชั้นเลิศมาก็พอ ตอนนี้ข้าขอประกาศเปิดหม้อโอสถให้พวกท่านปรุงโอสถณบัดนี้ โหดูนั่นสิ ระดับ7เปลวเพลิงอสูรเปลวเพลิงสิงโตทองคำก็เป็นระดับ7พวกเขานี่อัจฉริยะจริงๆ สมแล้วกับเป็นบุคคลที่หอคอยโอสถเลือกสรรโหดูนั่นสิเฉาอิง เปลวเพลิงอสูรโลหิตไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นสายเลือดเปลวเพลิงนี้อีกครั้ง ในรอบหลายพันปีได้ยินมาว่าเปลวเพลิงอสูรที่สามารถสร้างสรรค์และหลอมรวมภัยพิบัติไว้ได้ สมกับเป็นตระกูลเฉาจริงๆ
ฮะเปลวเพลิงอสูรนั่นหรือน่าขันสิ้นดี พวกหอคอยโอสถนี่มีแต่พวกไร้น้ำยาทั้งนั้น
เออเปลวเพลิงที่แท้จริง
นี่น่ะคือเปลวเพลิงที่แท้จริงมหาห้วงทะเลลึก
เปลวเพลิงนั่นมันโมกุเจ้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน
ทำไมข้าจะมาไม่ได้ ข้านั้นมีความสามารถอย่างเห็นได้ชัด หอคอยโอสถของเจ้า คิดอยากจะสู้ด้านนี้ ก็จงแสดงความสามารถซะ อย่าได้มาโชว์ความเขาเหล่านั้นออกมาต่อหน้าข้า หรือไม่หอคอยโอสถก็ประกาศตนไปเลยสิว่าอยากเป็นศัตรูกับพวกเราตระกูลวิญญาณน่ะ
ฮะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ดูเหมือนจะมีคนจากตระกูลวิญญาณเข้าร่วมด้วยงั้นเหรอ นี่มันตระกูลวิญญาณจริงดิทำไมมันมาอยู่ที่นี่ได้ ได้ยินมาว่ามันเข้าไปในแดนโอสถ นี่มันคิดจะทำอะไรกับหอคอยโอสถกันแน่ เจ้า
ไม่ต้องปล่อยมันปล่อยหอคอยโอสถรวบรวมเหล่านักปรุงโอสถแน่นอนหากเจ้านั้นคิดจะแสดงฝีมือด้วยการปรุงโอสถก็ปล่อยมันไป แต่หากไม่เราค่อยว่ากันทีหลัง
เพราะยังไงซะข้าก็มีเรื่องอยากจะคุยกับเจ้าด้วยสำหรับเรื่องที่เจ้าสังหารผู้คนเหล่าศิษย์ของหอคอยโอสถของข้า
ฮ่าฮ่ามาเลยสิมาเลยข้ารออยู่
เปลวเพลิงมหาห้วงทะเลลึกคืออันดับ15เฉาอิงแล้วก็ตานเฉิน พวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันแน่ เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี
โหเปลวเพลิงที่แท้จริงรูปแบบมังกรแข็งแกร่งกว่าเปลวเพลิงอสรพิษจากมหาห้วงทะเลลึกอีกปะเป็นเสี่ยวเยี่ยนงั้นเหรอ
ข้าไม่ได้เห็นเจ้าหลายวันดูเหมือนจะพัฒนาฝีมือไปไกลมากเลยนี่
แน่นอนข้านั้นเป็นอัจฉริยะ หากเจ้าไม่อาจล้มมันได้ เจ้าก็นับว่าเป็นไอ้ขยะอยู่ดี
ได้แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ฮะอายุอย่างน้อยแต่นับได้ว่าเป็นอัจฉริยะจริงๆ ไม่รู้เลยว่าฝ่ายไหนจะเป็นผู้คว้าชัยได้กันแน่
นี่น่ะเหรอศิษย์ของเหยาเฉิน
รวบรวมเพลิงที่แท้จริงไว้แบบนี้หายากยิ่งนะแม้ว่าข้าจะสัมผัสได้ถึงเปลวเพลิงดอกบัว แต่ก็นับได้ว่ามันเป็นลำดับที่ 19 ของเปลวเพลิงอยู่ดี ไม่คิดเลยว่าจะมีเปลวเพลิงอื่นๆที่สามารถรวมเข้าไว้ด้วยกันแบบเด็กคนนั้นได้ เขามีทั้งเปลวเพลิงใจอสูรและมหาห้วงทะเลลึกอีกแบบ เด็กคนนี้โชคดีจริงๆที่คว้ามาได้ ฮ่าฮ่าดูเหมือนจะกำเนิดเหยาเฉินน้อยมาอีกคนแล้วสินะ ชักอยากจะเห็นแล้วสิ ฮะคิดว่าข้าจะยอมให้เจ้าหัวเราะอยู่ฝ่ายเดียวกันหรือคอยดูเถอะ ฝ่ายไหนหัวเราะคนสุดท้ายก็ถือว่าเป็นผู้ชนะ เปลวเพลิง3,000โชติช่วงและเคล็ดวิชาเพลิงต่างๆต้องตกเป็นของข้า
ชิไม่คิดเลยนะว่าเจ้าเฒ่าตระกูลวิญญาณจะพ่นมาซึ่งหน้าไร้ยางอายสิ้นดี
ท่านอาจารย์เสี่ยวเยี่ยนจะเป็นผู้ชนะไหมพี่หญิงเสี่ยวยี่เซียน ไม่ต้องห่วงหรอกข้าไม่เคยเห็นเสี่ยวเยี่ยนแพ้มาก่อนเลย ในเรื่องด้านการปรุงโอสถนะ
กระดูกโลหิตผสมเข้ากับตัวโอสถระดับ 8 เข้าไปข้าจะเพิ่มให้มันมากขึ้น เพื่อที่จะได้รวมกันเป็นหนึ่ง ถ้าหากกระดูกโลหิตหลอมรวมเข้ากันไปได้แล้วก็จะกลายเป็นระดับสูง แต่ถึงตอนนั้นข้าจะต้องเพิ่มเปลวไฟและควบคุมมันให้ได้ ไม่เช่นนั้นอาจจะพลาดพลั้งได้ ข้าอยากจะหลอมรวมมันให้สำเร็จเพื่ออย่างน้อยมันจะได้ช่วยเหลืออาจารย์ได้บ้างในวันข้างหน้าข้าขอสัญญาข้าจะพาท่านออกมาให้ได้ ใช่แล้วอาจารย์ได้โปรดรอข้าก่อนเถอะข้าจะไม่ทำให้ทุกอย่างผิดพลาดข้าจะกลายเป็นผู้คว้าชัยรวบรวมเปลวเพลิง3,000โชติช่วงข้าเสี่ยวเยี่ยนผู้นี้จะคว้าชัยมาให้ได้10 วันต่อมาไป10 วันแล้วผลลัพธ์ก็ยังไม่ออกมาเลยแฮะ ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะดูสิทันสายฟ้าระดับ7แสดงว่าก่อเกิดระดับ7ขึ้นมาแล้ว โอมาแล้วสายฟ้าแรกจะเป็นของใครกันนะณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ สายฟ้าแรกจะเป็นของใครกันไปนะครับ ทุกคนก็สงสัยใช่ไหมพี่ก็สงสัย แต่ถ้าอยากรู้นะครับ ไว้รอมาติดตามพร้อมๆกันอีกทีใน part หน้านะครับ ส่วนสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ